กระหังดุกระสือร้าย เสียงสุนัขหลายตัวเห่าดังดั้นทำลายความเงียบในยามดึกสงัด และนั่นเองที่ปลุกให้ทิดจอม ชายวัยกลางคนเจ้าของกระท่อมต้องตื่นขึ้นมา ทั้งๆที่ฟ้ายังไม่สาง สร้างความขัดเคืองใจให้เขาอยู่ไม่น้อย เพราะกำลังนอนหลับอย่างสบาย เขาลุกขึ้นมา พร้อมกับสะบัดหน้าไปมา เพื่อไล่ความง่วงคว้าเอาไฟฉายข้างมุ้ง ก่อนที่จะลุกขึ้นไปปลดเอาปืนที่ห้อยอยู่ฝากระท่อม เขาเปิดประตูกระท่อมออกมา ยืนมองที่นอกชานก็เห็นว่าหมาหลายตัวที่เลี้ยงไว้ มันกำลังเห่าล้อมหน้าล้อมหลังอะไรสักอย่างอยู่ เขาจึงรีบลงบันไดเดินตรงไปยังจุดนั้น ภาพที่เขาเห็นก็คือ ร่างของใครคนหนึ่ง นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น พอเมื่อแกพลิกร่างนั้นขึ้นนอนหงาย จึงได้รู้ว่ามันเป็นไอ้ทองมีหนุ่มร่างอ้วนลูกชายของตาทองจันทร์นั่นเอง แล้วทำไมมันถึงมานอนอยู่ตรงนี้ เมื่อเขาตรวจดูก็พบว่ามันตายเสียแล้ว ทิดจอมถึงกับถอยหลังกูดเพราะตกใจ ตามเนื้อตัวของศพนั้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและบาดแผลเวอะหวะอีกหลายจุดจนเลือดไหลซิบออกมา ในขณะที่ทิดจอมกำลังสำรวจศพอยู่นั้นหมาอีแดงและลูกของมันอีก3ตัวก็พากันเห่าหอนขึ้นมาอีกใกล้ๆกับจุดที่ทิดจอมยืนอยู่ เขาจึงรีบวิ่งไปดู เมื่อไปถึงจุดนั้นก็เห็นร่างของใครคนหนึ่งที่นอนหงายอยู่กับพื้น เมื่อส่องไฟฉายดูดีๆก็พบว่ามันคือไอ้กันหลานชายของตะกอดที่เป็นเพื่อนกันกับไอ้ทองมีผู้ตาย เมื่อทิดจอมสำรวจดูก็พบว่ามันแค่สลบไป เขาจึงแบกเอาร่างของมันเดินกลับไปยังกระท่อมอย่างทุรักทุเลแล้วปฐมพยาบาลด้วยการเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตามหน้าตาและเนื้อตัวแก้ไขกันอยู่นานจนในที่สุดไอ้กันมันก็ฝืนได้สติแต่จะถามอะไรก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกับว่าไอ้กันมันกำลังตกอยู่ในอาการตื่นตระหนกและหวาดผวาเป็นอย่างมากไม่รู้ว่ามันไปพบเจออะไรมาต้องปลอบประโลมกันอยู่นานจึงพอจะพูดจารู้เรื่องแล้วทิดจอมก็หาน้ำหาท่าให้มันดื่มเพื่อดับกระหายจึงได้เริ่มถามหาที่ไปที่มาว่าทำไมไอ้กันถึงได้มานอนสลบอยู่หน้ากระท่อมของเขาได้ แล้วมันรู้หรือเปล่าว่าทำไมไอ้ทองมีมันถึงมานอนตายตรงนี้โดยที่ไอ้กันมันก็เล่าให้ฟังว่ามันกับไอ้ทองมีผู้ตายไปส่องกบแถวนายายนวลซึ่งบริเวณนั้นมีกบอยู่ซุกชุมในขณะที่พวกเขากำลังวุ่นอยู่กับการจับกบเวลาผ่านไปราวๆ3 ทุ่มเห็นจะได้ในขณะที่ไอ้ทองมีมันกำลังก้มลงตะครุบกบตัวหนึ่งไอ้กันที่เดินตามหลังมาสายตาของมันก็พลันเหลือกไปเห็นลูกไฟสีส้มอมเหลืองมันลอยอยู่เหนือหัวของไอ้ทองมีสูงราวๆ10 เมตรเมื่อเพ่งมองดูดีๆไอ้กันก็ถึงกับขนลุกเกลียวไปทั้งร่างเพราะภาพที่เห็นก็คือหญิงแก่คนหนึ่งที่แกนั้นมีแค่หัวกับพวงเครื่องในห้อยระโยงระยางผมงอกขาว ยาวกระเซิงมันแยกเขี้ยวจ้องมองมาที่ร่างของไอ้ทองมีราวกับจะกินเลือดกินเนื้อทำเอาไอ้กันถึงกับสตันไปครู่หนึ่งทำอะไรไม่ถูกเมื่อเริ่มมีสติมันก็ร้องบอกไอ้ทองมีที่มัวแต่จับกบโดยไม่ทันได้สังเกตว่ามีอะไรอยู่บนหัวครั้นเมื่อมันเงยหน้าขึ้นไปดูก็พบกับภาพอันสยดสยองไอ้ทองมีเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับปากอ้าตาค้างก็ถึงกับแหกปากร้องลั่นอย่างตื่นตระหนกจากนั้นยายแก่ผีกระสือมันก็ลอยโฉบลงมาที่ร่างของไอ้ทองมีอย่างรวดเร็วคนทั้งสองก็รีบวิ่งออกไปจากตรงนั้นโดยที่ไอ้กันมันวิ่งนำหน้าและไอ้ทองมีวิ่งตามหลังวิ่งฝ่าลงน้ำลงไผ่เข้าไปแบบไม่คิดชีวิตผีกระสือยายแก่ก็ลอยตามหลังมาอย่างไม่ลดละเหมือนกับไม่ต้องการให้คนทั้งสองรอดชีวิตไปได้แม้แต่คนเดียวแต่ด้วยสภาพผืนป่าเต็มไปด้วยดงไผ่น้ำจึงทำให้ยายแก่ผีกระสือเคลื่อนที่ได้ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดจนเมื่อกระทั่งวิ่งกันมาจวนจะถึงกระท่อมของทิดจอมอยู่แล้วแต่ทันใดนั้นไอ้ทองมีมันก็ร้องออกมาจนสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดตอนนี้ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วสารพางกายโดยเฉพาะตรงบริเวณก้านคอความรู้สึกเหมือนกับโลนเด็กแหลมเสียบไปในเนื้อหนังเมื่อไอ้กันมันหันกลับมามองเพื่อนก็เห็นว่าไอ้ทองมีมันล้มหน้าคว่ำลงไปนอนอยู่กับพื้นเพราะถูกผีกระสือยายแก่กัดเข้าที่ก้านคออย่างจังเห็นอย่างนั้นไอ้กันก็ร้องแหกปากเหมือนคนเสียสติด้วยที่วิ่งไม่ทันระวังขาของไอ้กันก็ไปสะดุดเข้ากับรอยเท้าสัตว์ที่ย่ำไว้เป็นหลุมเป็นบ่อจนล้มหัวไปกระแทกกับก้อนหินแล้วมันก็หมดสติอยู่หน้ากระท่อมอย่างที่ทิดจอมเห็นพอไอ้กันมันพูดจบมันก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมา มันคงจะเสียขวัญและรู้สึกผิดที่ช่วยอะไรไอ้ทองมีไม่ได้ จนมันต้องมาจบชีวิตอย่างน่าอนาถดีที่ไอ้กันชะตายังไม่ถึงคาด และอาจเป็นเพราะเสียงของไอ้กันจึงทำให้หมาของทิดจอมที่เลี้ยงไว้มันแตกตื่น มันก็วิ่งกูกันเข้ามาเห่ากันโชกทำให้ทิดจอมต้องตื่นขึ้นมาดูผีกระสือตัวนั้น มันกลัวว่าจะมีคนมาเห็น มันจึงลอยออกไป จึงทำให้ไอ้กันมันรอดมาได้อย่างหวุดหวิดทิดจอมก็ได้แต่ปลอบใจมัน แล้วก็พูดขึ้นว่า แล้วเอ็งเห็นหน้าของผีกระสือตัวนั้นไหม รู้ไหมว่ามันเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันทิดจอม เพราะตอนนั้นฉันก็กลัวมากเลยไม่ได้ตั้งใจดูดีๆ แต่ถ้าดูเผินๆใบหน้าของมันก็คล้ายกับยายนวลอยู่นะทิดจอม นั่นไงข้าว่าแล้วไม่มีผิด เฮ้ยข้าเตือนพวกเอ็งแล้วหลายครั้งว่าไม่ให้ไปยุ่งอะไรอยู่แถวนั้น ก็ไม่มีใครเชื่อข้าเลย ผู้ใหญ่ทองเองก็เหมือนกัน จะปล่อยให้มันฆ่าคนในหมู่บ้านของเราจนหมดก่อนงั้นหรือ จึงจะค่อยไล่มันไป ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่แกกำลังคิดอะไรอยู่ ผู้ใหญ่ทองที่ทิดจอมกล่าวถึงนั้น คือชายสูงวัยอายุ60ปลาย จะย่างเข้า70แต่ยังดูแข็งแรงบึกบึน เป็นคนรูปร่างใหญ่ หน้าเกรงขาม เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ดงตาลแห่งนี้ แกดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาได้10 ปีแล้ว ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุข แกก็เอาใจใส่ ดูแลสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านไม่ได้ขาด ลูกบ้านต่างให้ความนับถือ จนกระทั่งเมื่อ3 ปีก่อน มีสองยายหลานย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน ก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับหมู่บ้าน บรรดาสัตว์น้อยใหญ่ในหมู่บ้าน ก็ทยอยล้มตาย อย่างไม่ทราบสาเหตุ หนักเข้าก็มีคนล้มตายในลักษณะเดียวกัน ซึ่งสองยายหลานที่ว่านั้นก็คือยายนวลและนางจำปา ยายนวลหมอตำแยคนใหม่ เพราะยายสี หมอตำแยคนเก่าได้เจ็บป่วยเพราะโรคชรา และต่อมายายสีแกก็ได้เสียชีวิต ยายนวลจึงได้รับหน้าที่ต่อ ยายนวลนั้นเป็นหญิงชรารูปร่างผอมกระร่องกระแร่ง ลูกของแกนางจำปี แม่ของนางจำปา หนีตามผู้ชายเข้าไปในกรุงเทพแล้วไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย ทิ้งนางจำปา ไว้ให้แกเลี้ยงเพียงลำพัง ปีนี้นางจำปาก็อายุ16 ปี แตกเนื้อสาวใหม่ๆ ผิวพรรณขาวนวลเหมือนไข่ปอก สวดทรงองค์เอวก็ได้สัดส่วน สวยงามตามแบบฉบับหญิงบ้านป่า เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มในหมู่บ้านด้วยสวยซึ้งมาก อันว่าสางเผือกอยู่ในป่า สางงาอยู่ในดงคงใช้ได้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยความสงสารผู้ใหญ่ทองจึงหาที่ดินให้สองยายหลานไว้ทำมาหากินและที่สำคัญไอ้ดำลูกชายเพียงคนเดียวของผู้ใหญ่ทองก็ได้หมายปองนางจำปาอย่างออกหน้าออกตาจนชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างก็พากันหมั่นไส้และอาจเป็นเพราะเหตุนี้ จึงทำให้ผู้ใหญ่ทอง ยังไม่ไล่สองยายหลานออกไปจากหมู่บ้านเสียทีและหลักฐานก็ยังไม่เพียงพอที่จะบ่งบอกว่ายายนวล หรือว่านางจำปาเป็นผีกระสือมีแต่คำบอกเล่ากันปากต่อปากรุ่งเช้าของวันใหม่ทิดจอมและไอ้กันก็รีบสาวเท้ามุ่งหน้าไปที่บ้านของผู้ใหญ่ทองผู้นำของหมู่บ้านในทันทีและไอ้กันก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่ทองฟังโดยไม่รอช้าผู้ใหญ่ก็ได้ทำการตีเกาะเคาะสัญญาณเรียกลูกบ้านทุกคน ให้มาประชุมกันทางพ่อแม่ลูกเมียและญาติพี่น้องของไอ้ทองมีเมื่อรู้ข่าวต่างก็พากันเสียใจเป็นอย่างมากและขอร้องให้ผู้ใหญ่ ไปนำเอาศพของไอ้ทองมี มาทำพิธีให้ถูกต้องจะได้ไม่ต้องเป็นผีไร้ญาติอยู่ในป่าในดงผู้ใหญ่ทองเอง แกก็ไม่นิ่งนอนใจรับอาสาคนที่จะไปด้วยซึ่งก็มี ลูกบ้านผู้ชาย3 คนและไอ้กันอีก1 คน สมัครใจที่จะไปช่วยถ้ารวมผู้ใหญ่ทองกับทิดจอมด้วยแล้วก็รวมเป็น6 คนพอดีหลังจากที่เตรียมแค่ไม้และผ้าห่อศพเป็นที่เรียบร้อยคนทั้ง6ก็พากันเดินลัดเลาะไปตามทุ่งนา พาป่าละเมาะท้ายทุ่งไปทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านซึ่งห่างจากตัวของหมู่บ้านไปราวๆ2 กิโลเมตรมุ่งตรงไปยังกระท่อมของทิดจอมที่ปลูกไว้ในแถบป่าริมทุ่งเมื่อมองไกลๆก็จะมองเห็นกระท่อมสองหลัง ปลูกห่างกันประมาณ3 ไร่คือกระท่อมของทิดจอมและกระท่อมของยายนวลกับหลานสาวสุดสวยของแกนั่นเองเดินกันมาอยู่นานจนในที่สุดก็มาถึงบริเวณหน้ากระท่อมของทิดจอมซึ่งจะเป็นป่าละเมาะเตี้ยๆและทางเดินสัตว์ที่ย่ำไว้เป็นแถบชาวบ้านก็พากันเดินสำรวจบริเวณหน้ากระท่อมของทิดจอมจากนั้นก็พากันเดินไปยังจุดที่ไอ้กันมันบอกว่าไอ้ทองมีถูกฆ่าตายเมื่อเดินมาใกล้ๆกับกอหญ้าคาพุ่มใหญ่ก็เห็นว่ามีร่างของไอ้ทองมีนอนตายอยู่ข้างๆกอหญ้านั้นสภาพศพนั้นปากอ้าค้างตาก็ถลนมีรอยกัดกระชากที่คอหอยเส้นเอ็นตรงบริเวณก้านคอถูกกัดกระชากออกมาจนเห็นกระดูกแต่ตรงช่องท้องของศพนั้นกลับไม่มีบาดแผลฉกรรจ์มีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอาจเป็นเพราะมันยังไม่ทันได้กินแต่ก็กลัวคนมาเห็นมันจึงได้ลอยหนีไป จะเอายังไงดีทิดจอม เราจะไปถามยายนวลให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยไหมข้าเองก็เกินจะทนแล้วแต่ละวันนี้ชาวบ้านก็มาร้องเรียนอยู่ไม่เว้นว่างแค่สัตว์ในหมู่บ้านถูกฆ่าตายไม่เว้นแต่ละวันก็ว่าหนักอยู่แล้วแต่นี่เล่นมาฆ่าคนในหมู่บ้านของข้าอย่างนี้ข้ายอมไม่ได้หรือว่าเราจะไปจัดการกับมันเลยไหม ทุกคนจะได้สบายใจเสียงของผู้ใหญ่ทองพูดขึ้นแกคงเดือดดาลมากที่เห็นลูกบ้านของแกต้องมาตายอยู่ในสภาพนี้ชายฉกรรจ์ทั้งสามที่ตามมาก็พยักหน้าก็เอออตามคำของผู้ใหญ่ทองแต่ทิดจอมนั้นไม่เห็นด้วยก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่าผู้ใหญ่ทำแบบนั้นก็ไม่ถูกถึงแม้ว่าเราจะแน่ใจว่ายายนวลเป็นผีกระสือจริงๆแต่เราไม่มีหลักฐานแค่คำพูดของคนคนเดียวยังไม่น่าเชื่อถือพอเพราะยังมีคนจำนวนมากที่นับถือยายนวลไหนจะหนุ่มๆในหมู่บ้านที่คอยมาตามจีบนางจำปาหลานของยายนวลฉันได้ข่าวว่าไอ้ทองดำลูกของผู้ใหญ่เอง ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยไม่ใช่หรือประกาศเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเขา ออกหน้าออกตาซะขนาดนั้นทิดจอมพูดเหน็บแนมผู้ใหญ่ทองแล้วจะให้ทำยังไงล่ะหรือว่าทิดจอมมีความคิดเห็นอย่างไรเราไม่จำเป็นต้องไปหามันหรอกผู้ใหญ่ข้าว่าเดี๋ยวคืนนี้มันนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายมาหาเราเอง ระหว่างนี้ห้ามใครไปยุ่งอะไรกับศพของไอ้ทองมีเป็นอันขาดปล่อยไว้อย่างนั้นแหละข้าแน่ใจเหลือเกินว่าคืนนี้ มันจะต้องมากินศพของไอ้ทองมีอย่างแน่นอนพวกเราเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเถอะเวลาผ่านไปแสงของตะวันก็เริ่มเหลือน้อย ลอยต่ำลงลับทิวไม้ลงไปทุกทีความมืดอึมครึมเริ่มปกคลุมไปทั่วผืนป่าท้ายทุ่งเสียงนกและแมลงกลางคืนเริ่มร้องเซ็งแซ่ออกมาทั้งหมดจึงพากันไปกินข้าวที่กระท่อมของทิดจอมอย่างเร่งรีบและทิดจอม ได้บอกถึงแผนการโดยจัดแบ่งออกเป็นสองกลุ่มให้ชายฉกรรจ์สองคนที่มาด้วยและผู้ใหญ่ทองซุ่มดูที่พุ่มไม้ใหญ่พุ่มหนึ่งแต่ผู้ใหญ่ทองบอกคัดค้านเพราะอยากอยู่กลุ่มเดียวกับทิดจอมและไอ้กันโดยสลับให้ชายฉกรรจ์ทั้งสามอยู่ด้วยกัน ส่วนแกจะอยู่กับทิดจอมและไอ้กันแกให้เหตุผลว่าแกถนัดอยู่กับทิดจอมและไอ้กันมากกว่าหรือไม่แกก็คงจะกลัวจึงเลือกที่จะอยู่กับทิดจอมและไอ้กันเพราะเนื่องด้วยทิดจอมนั้นเคยบวชเรียนมาก่อนน่าจะมีของดีคอยคุ้มกันตัวและคนอื่นๆด้วยทุกคนต่างก็พากันซุ่มเงียบรออย่างรุนระทึกแทบจะหายใจไม่ทั่วท้อง4 ทุ่มก็แล้ว5 ทุ่มก็แล้ว ยังไม่มีวี่แวว ของกระสือ มันจะเข้ามากินศพเลย จนเวลาล่วงผ่านจนถึงตีหนึ่งเห็นจะได้ทันใดนั้น เสียงนกและแมลงรวมทั้งเสียงกบเขียดในท้องทุ่งที่ออกมาหากินในยามค่ำคืนร้องกันละงมเซ็งแซ่จู่ๆก็พากันเงียบเสียงลงบรรยากาศมันเงียบจนดูวังเวงเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองและคนข้างๆบรรยากาศในยามดึกสงัดที่เยือกเย็นอยู่แล้วแต่ทว่าในเวลานี้มันยิ่งหนาวสะท้านไปถึงขั้วหัวใจพลันก็มีสายลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาแทรกผ่านพุ่มไม้ที่กลุ่มคนซ่อนตัวอยู่จนรู้สึกขนลุกยังไงบอกไม่ถูกในสายลมวูบนั้นนอกจากจะมีความเย็นเยือกแล้วมันยังหอบเอากลิ่นเหม็นเน่าโชยมาด้วยซึ่งในทีแรกนั้นก็คิดว่าเป็นกลิ่นของศพแต่ก็ไม่น่าจะใช่เพราะตอนนี้ศพก็ยังไม่ได้เน่าและไม่ทันที่จะได้คิดอะไรหูของทุกคนก็ได้ยินเสียงคนคางฮือๆในลำคอจึงหันขวับไปมองเสียงนั้นเป็นตาเดียวกันสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของทุกคนก็คือลูกไฟสีส้มอมเขียวลูกหนึ่งลอยสูงจากพื้นดินประมาณ 3-4 เมตรมันลอยฉวาดเฉวียนผ่าต้นไม้ต้นแล้วต้นเล่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากดวงไฟของผีกระสือทุกคนต่างกระชับปืนที่เย็นเฉียบไว้ในมือไว้มั่นด้วยใจที่ลุ้นระทึกไม่นานดวงไฟดวงนั้นก็ลอยเข้ามาจนถึงบริเวณที่ศพนอนอยู่ซึ่งอยู่ในระยะสายตาทุกคู่ของคนทั้งหมดสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนไฟที่กระพริบวูบวาบส่องแสงเรืองๆเผยให้เห็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นยุ่งเหยิงไปด้วยผมงอกขาวย้อยลงมาปิดใบหน้าบางส่วนไว้ทำให้มันแลดูน่าสยดสยองมากกว่าเดิมแต่สิ่งที่ชัดเจนต่อสายตาของคนทั้งหมดนั่นก็คือใบหน้าภายใต้แสงสว่างวูบวาบนั้นคือใบหน้าของยายนวลอย่างไม่ผิดเพี้ยนสายตาอันแข็งทื่อไร้ความเป็นมนุษย์มองลงมาที่ศพอย่างหิวกระหายมันหันซ้ายทีขวาทีก่อนจะฝังคมเขี้ยวอันแหลมคมลงบริเวณที่ช่องท้องของศพแล้วกัดกระชากจนเครื่องในพรั่งพรูออกมาผู้ใหญ่ทองเห็นอย่างนั้นจึงได้กระซิบเบาๆกับทิดจอมและไอ้กันจะอ้อมไปอีกทางเพื่อกันไม่ให้มันหนีผู้ใหญ่ทองแยกตัวออกไปทิดจอมก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าเตรียมที่จะรั่นไกใส่หัวของผีกระสือที่กำลังกัดกินเครื่องในอย่างตะกะตะกามทิดจอมยกปืนลูกซองคู่ชีพขึ้นหมายจะยิงไปที่หัวของนางผีกระสือร้ายแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโพะคล้ายกับวัตถุแข็งๆทุบเข้าที่ท้ายทอยอย่างแรงแล้วสติของเขาก็ดับวูบไปปรากฏร่างของตาแก่คนหนึ่งยืนถือสากตำข้าวขนาดใหญ่มีปีกกระโร่งติดอยู่ที่แขนทั้งสองข้างผมเผ้างอกขาวดวงตาทั้งคู่แดงก่ำจมูกขดสั้นเข้าจนติดกับใบหน้า แสยะยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ไอ้กันที่ยืนอยู่ข้างๆก็ถึงกับปากอ้าตาค้างชาวาบไปทั้งตัวเพราะใบหน้าของตาแก่คนนั้นมันคือใบหน้าของผู้ใหญ่ทองที่ตอนนี้ได้กลายเป็นผีกระหังยืนถือสากตำข้าวขนาดใหญ่จ้องมองมาที่ไอ้กันเฮ้ยผู้ใหญ่ทองผู้ใหญ่ทองเป็นกระหังไอ้กันมันเอ่ยออกมาอย่างยากเย็นผีกระหังผู้ใหญ่ทองก้าวอาดอาดเข้ามาหาไอ้กันอย่างประสงค์ร้ายในขณะที่ไอ้ผีกระหังมันกำลังยกสากตำข้าวหมายจะทุบลงมาที่หัวของไอ้กันให้มันตายตกไปตามกันกับไอ้ทองมีแต่ทันใดนั้นเสียงปืนหลายนัดก็ดังขึ้นแทบจะพร้อมกัน ตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดโหยหวนของกระสือยายนวลก็ดังขึ้นก่อนจะม้อยเสียงลง ชาวบ้านทั้งสามคนนั่นเองที่เป็นคนลั่นไกเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ลงมือเสียทีผีกระหังตาทองมันยืนชะงักก่อนจะหันไปทางต้นเสียงแล้วมันก็ต้องร้องออกมาด้วยความเดือดดาลไม่ใครทำเมียกูผีกระหังผู้ใหญ่ทองรีบพุ่งเข้าไปรับร่างของผีกระสือยายนวลที่ตอนนี้กำลังลอยต่ำลงพร้อมกับแสงสว่างวูบวาบตรงบริเวณที่เป็นหัวใจก็เริ่มรีลงและก็หลับสนิทพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของกระสือยายนวลก็หมดลงในอ้อมแขนของผีกระหังผู้ใหญ่ทองจากนั้นแกก็วางร่างของผีกระสือยายนวลลงก่อนจะไปคว้าเอาสากตำข้าวย่างสามขุมเข้าใส่กลุ่มคนทั้งสามอย่างอาฆาตมาตร้ายปืนทั้งสามกระบอกเล็งไปยังร่างของผีกระหังผู้ใหญ่ทองเฮ้ยพวกเอ็งยิงมันเร็วไอ้คำผานหนึ่งในชาวบ้านร้องสั่งก่อนที่เสียงปืนจะดังกึกก้องแผ่สนั่นไปทั่วป่าร่างของผีกระหังเซธราตามแรงของกระสุนแต่กระสุนธรรมดามีหรือจะทำอะไรผีกระหังจอมอาคมอย่างผู้ใหญ่ทองยิ่งสร้างความดุร้ายให้กับมันยิ่งกว่าเดิมเมื่อเห็นว่ากระสุนธรรมดาทำอะไรไม่ได้คนทั้งสามก็พากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทางพวกมึงฆ่าเมียกูอย่าหวังว่าจะเล็ดลอดไปได้แม้แต่คนเดียวผีกระหังผู้ใหญ่ทองมันเอ่ยคำอาฆาตออกมาพร้อมกับกระพือปีกบินล่อนขึ้นไปบนยอดไม้ยอดหนึ่งแล้วก็บินตามหลังคนทั้งสามไปอย่างรวดเร็วไอ้กันเริ่มได้สติก็พยายามไปเขย่าตัวของทิดจอมแต่ก็ไร้ผลทิดจอมยังคงสลบสลายเพราะถูกสากตำข้าวของผีกระหังผู้ใหญ่ทองอย่างจังไอ้กันมันจึงแบกร่างของทิดจอมขึ้นบ่า เนื่องด้วยทิดจอมนั้นเป็นคนร่างเล็กจึงไม่เป็นปัญหาครั้นเมื่อกำลังจะก้าวเดินก็ได้ยินเสียงของชาวบ้านคนหนึ่งร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดคาดว่าเขาคงโดนผีกระหังมันเล่นงานเขาแล้วยิ่งสร้างความหวาดหวั่นให้กับไอ้กันเป็นอย่างมากมันรีบแบกร่างของทิดจอมมุ่งตรงเข้าไปในหมู่บ้านด้วยใจระทึกวิ่งมาได้สักพักก็ได้ยินเสียงคนร้องขึ้นอีกครั้งเป็นเสียงร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวนไอ้กันแบกร่างของทิดจอมจนมันเริ่มเหนื่อยหอบแต่มันก็ไม่ยอมหยุดวิ่งวิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตเมื่อวิ่งมาจนถึงครึ่งทางเห็นจะได้ไอ้กันมันก็หมดแรงเดินจะหยุดยืนหอบหายใจยังไม่ทันที่มันจะได้หายใจทั่วท้องเสียงกระพือปีกดังผึบๆก็วิ่งไล่หลังมาเมื่อมันหันหน้ากลับไปดูท่ามกลางแสงของพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงมองเห็นร่างของผีกระหังผู้ใหญ่ทองมันบินตีปีกอยู่บนอากาศกำลังพุ่งตรงไปยังทิศทางของคนทั้งสองขันเมื่อไอ้กันมันกำลังจะออกวิ่งก็ไม่ทันเสียแล้วผีกระหังผู้ใหญ่ทองได้บินเข้ามาถึงตัวของคนทั้งสองแล้วเมื่อไอ้กันมันหันหน้ากลับไปมองก็เห็นว่าผีกระหังผู้ใหญ่ทองกำลังบินโฉบลงมาพร้อมกับเงื้อสากตำข้าวลงมาใส่พวกเขาทั้งสองเมื่อไอ้กันมันเห็นท่าไม่ดีมันจึงรีบทิ้งร่างของทิดจอมแล้วมันก็กระโดดไปอีกทางจึงทำให้มันรอดจากสากตำข้าวของผีกระหังผู้ใหญ่ทองไปอย่างหวุดหวิดมึงจะหลบไปไหนไอ้อวดวันนี้มึงไม่รอดหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าผีกระหังผู้ใหญ่ทองพูดพร้อมกับหัวเราะออกมาผู้ใหญ่ทองปล่อยฉันไปเถอะฉันยังไม่มีลูกมีเมียฉันยังไม่อยากตายไอ้กันมันร้องขอชีวิตพวกมึงเห็นหน้ากูแล้วอย่าหวังว่าจะรอดไปได้เลยสักคนผีกระหังผู้ใหญ่ทองมันพูดออกมาพร้อมกับเดินถือสากตำข้าวขนาดใหญ่ ย่างสามขุมเข้ามาหาร่างของไอ้กันที่นอนหอบหายใจด้วยความเมื่อยล้ามันคิดว่ามันคงไม่รอดแน่แท้เมื่อผีกระหังผู้ใหญ่ทอง เดินเข้ามาถึงร่างของไอ้กันมันก็เงื้อสากตำข้าวขึ้นสุดแขนหมายจะฟาดลงมาที่หัวของไอ้กันให้มันแหลกเละไปในคราวเดียวแต่ทันใดนั้นเสียงปืนนัดหนึ่งก็ดังกึกก้องขึ้นจนแก้วหูแทบแตก กระสุนนัดนั้นตัดฝ่าอากาศโคมของกระสุนตัดขั้วหัวใจของผีกระหังผู้ใหญ่ทองราวกับจับวางด้วยแรงของกระสุนทำให้ร่างของมันถึงกับกระเด็นข้ามร่างของไอ้กันไปมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดโอ้ยสากตำข้าวในมือก็หลุดร่วงแล้วมันก็นอนขาดใจตายอยู่ตรงนั้นพร้อมกับร่างของผีกระหังร้ายก็เริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นร่างของผู้ใหญ่ทองที่ตรงบริเวณราวนมเบื้องซ้ายเป็นรูพุนขนาดใหญ่เลือดสีดำขุ่นไหลทะลักออกมาเจืองนองพื้นส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วพอไอ้กันมันหันไปมองเจ้าของเสียงปืนก็เห็นว่าเป็นหมอทำเหิมนั่นเองที่ตอนนี้ในมือของแก ถือปืนลูกซอง5 นัด ตรงปลายกระบอกปืน มีเศษผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนผูกติดไว้ที่ปลายกระบอกปืน และข้างหลังของแกก็มีหญิงสาวนางหนึ่งยืนอยู่ นั่นก็คือนางจำปาหลานของกระสือยายนวลนั่นเอง และผ้าถุงเปื้อนประจำเดือน นั่นก็เป็นของเธอประจำเดือนของหญิงสาวบริสุทธิ์ไม่ว่าจะขังแค่ไหน ถ้าโดนเข้าไปของก็ต้องเสื่อมทุกรายจำปานั้นรู้ความจริงมาตลอดว่ายายนวลเป็นผีกระสือและเป็นคนรักเก่าของผู้ใหญ่ทองเพราะยายนวลเคยเล่าให้ฟังก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ และจำปาเองก็รู้ว่าผู้ใหญ่ทองนั้นเป็นผีกระหัง เพราะเคยเห็นทั้งสองในร่างของอสุรกายผีกระสือและกระหังจำปาเลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมอทำเหิมฟัง และนำทางหมอทำเหิมมาฆ่าผีกระหังผู้ใหญ่ทอง และยายนวลซึ่งเป็นยายแท้ๆของเธอ เพราะสงสารผู้เป็นยายที่ต้องมาทนทุกข์ทรมานในแต่ละครั้งที่ต้องถอดหัวออกไปหากินในยามค่ำคืน ด้วยเหตุนี้จำปาจึงคิดอยากจะปลดปล่อยให้ยายนวลไปสู่สุคติไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน และเมื่อจัดการกับผีกระสือยายนวลและกระหังผู้ใหญ่ทองสองผัวเมียหมู่บ้านแห่งนี้ก็กลับมาสงบสุขดังเดิมจำปาก็เลยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวและไม่คิดที่จะออกเรือน ยังคงอาศัยอยู่กระท่อมปลายนาตามยถากรรมของคนบ้านป่าและนี่คือเรื่องราวของวันนี้ครับ